อืม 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 หนังครับหนังหมูโอ้ยมันมันมัน เบิ้ง เป็นยังไง อืม อืม ของขามันเอ้ย เอ้ยแจ่วปลาร้าครับพี่น้อง มีปลาร้าเป็นตอนเลยนะครับเนี่ย ปลาแดกตอนเฮ้ย <laughs> กินกับข้าวเจ้า เจริญอาหารเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อพี่เพื่อน้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันเวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง ส่วนพี่น้องกินข้าวคือเก่าพี่น้อง <laughs> กินข้าวเจ้าครับข้าวสวยครับมื้อนี้ ได้อันนี้ อันนี้เป็นผัดเผ็ดขาหมูครับ ผัดเผ็ดขาหมู แล้วก็อันนี้สิเป็นไข่เจียวครับไข่เจียว ตัวนี้ก็สิเป็นน้ำพริกปลาร้า กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง ผักก็มี ผักแตงถั่วพูมะเขือ มาครับพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันครับ เออแจ่วปลาร้าครับพี่น้อง มีปลาร้าเป็นตอนเลยนะครับเนี่ย ปลาแดกตอนเฮ้ย เอา จัดเบิ่งปลาแดกตอน ลองเบิ่ง <laughs> กินกับข้าวเจ้า อืม ไข่เจียวครับพี่น้อง อืม แซ่บ แซ่บมากอืม อืม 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 หนังครับหนังหมูโอ้ยมันมันมัน เบิ่ง เป็นยังไง อืม อืม โอ้ยนุ่มละมุนในในลิ้นเลยพี่น้อง อืม ส่วนของขามันเอ้ย อืม อืมเอา แจ่วปลาร้ามาเนี่ย เจอกับ ไข่เจียวเบิ่งมัน อืม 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 อืมกระดูกพี่น้องกระดูกติดไอ้หนังติดกระดูก อืม อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม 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 กินมือนี่แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ อืม อืม คำใหญ่ๆครับ อืม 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 เกลือ อืม อืม เจริญอาหารเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย มันคือแซ่บคักแท้ เอา เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม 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 มันพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม อืม